นมลงมามะ รู้เร่ง เลย
เดี๋ยวคนตก เดี๋ยวคนตก ตกเริ่มลงเลย อยู่นั่น
เนี่ย กี่โมง 11:58 ก็ยังไม่ลง แลมันนะ นะ ทุกคน นั่นนะ แล้วนั่นน่ะ ตามจริงคือมันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็อุตส่าห์ไปพาดบันไดไว้ให้ แล้วก็ไม่ลงนะ เดี๋ยวมันลงเอง เนี่ย ทุกคน ความดุ้นของมันอะ แล้วก็โอ้ ฝนตกเลยทั้งวัน แล้วนี่ก็ต้นดาวเรืองนะ เอาปลูกไว้ แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาดินมาเพิ่มอีก เพราะว่าน้ำเลนน่ะ เหมือนอยู่ในปลักควายเลย นั่นน่ะ ดู ไม่ต้องรดน้ำเลยนะ ฝนมันรดให้ นั่นน่ะ เดี๋ยวมันลง เนี่ย ได้แล้ว